คั้นเอาน้ำมันอย่างเงี้ย ถ้วยหนึ่งก็ถ้วยหนึ่งก็ใช้ได้ตั้งหนาตั้งหลายวันอยู่หรอก ใส่ก็ตักให้เขาพอสมควรกับหมูของเรา
ครับ
ใส่เยอะไปมันก็ไปทิ้งพอดีเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ไม่ซื้อข้าวกระแดนมาจากไหน ไอ้สบู่นั่นแหละแกะแกะในซอยนะเขาบอกใช้ดีไว้คนในซอย
ใช้ดีดีของฟรีอ่ะ
เขาบอกว่ามันรู้สึกว่ามันเนื้อมันขี้ไคลมันเปื่อยเขาอ่ะ
อืม มึงได้ทำอย่างนี้บ้างวะ
พูดกันนะ
เออไม่รู้กูไม่รู้ทำไม่เป็น
ใส่หม้อแล้วต้ม
เออใส่หม้อแล้วต้มต้มเสร็จเอากากทิ้ง
เนี่ยแล้วทำเสร็จแล้วก็เอากลับบ้านไปได้เลย
ต้องคั้นเอาเนื้อมันดิ
ให้แม่ทำให้แล้วก็เอากลับบ้านไปได้เลย
มันไอไอไอเนื้อมันอย่างเงี้ยคือมีส่วนทำให้น้ำมันข้นใช่ไหมครับ
ทำมัน
มีส่วนดิ
แม่ใช่ไหม
หวานก็มีส่วนสิ
รสชาติมันจะเข้มข้นกว่าเดิมเยอะ
กากกูกากกูทิ้งหมดเลย กองกากทิ้งหมดเลยกู
นั่นแหละกากเปลือกมัน คั้นเอาน้ำเสร็จแล้วพวกนี้ก็ต้องทิ้งไป
อืม
คือต้องมีขี้มือด้วยใช่ไหมแม่ถึงอร่อย
ใช่
นี่
ล้างตูดมาแล้วมาขยำ คือมึงต้มเฉยๆแล้วก็
แล้วก็เอาทิ้ง
แค่นี้ก็เหมือนจะข้นแล้วเห็นไหม
มันอ่า เออนะมันเออใช่ไหมมิ้นใช่ไหมแค่นี้มันก็เป็นอย่างนั้นแล้วของกูแบบมันน้ำเปล่าเลยใช่ไหมมิ้น
อืม อ่ะเอาน้ำเกลือใส่กัน เราปรุงปรุงรสตั้งแต่นี่เลย
ปรุงรสตั้งแต่อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใส่ทีน้อยใส่ทีน้อยดูก่อนแล้วเราค่อยก็เอา
ก็จะเป็นเปรี้ยวเปรี้ยว
น้ำตาลใส่แล้วค่อยไปตั้งไฟ คนมันไม่ได้กินที่มือเรามันจะอร่อยได้ยังไงมันต้องกินที่มือเราไปด้วย
ครับ ไอ้น้ำพวกน้ำจิ้มพวกนี้ต้องเป็นเปรี้ยว เค็มหวานสามรสนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่มันออกสามรส
น้ำตาลก็กะเอาใช่ไหมแม่
ก็เอาก็ชิมแล้วก่อนค่อยต้องตั้งไฟไง
มีผงชูรสแม่ก็ใส่ พี่ต้นไม่ใส่เลย
ไม่ต้องใส่สิ
เห็นไหมแม่เราต้องใส่สิ
มือใช่ไหม
มือทั้งนั้นน่ะเขา ให้มันได้สามรสให้มันได้เค็มได้ หวาน
อืมแค่นี้มันก็
แล้วที่วันนั้นแม่ทำ
ดูข้นๆเลย
ทำมันข้นๆก็คือใส่ข้าวคั่วใช่ไหม
เขาคั่วลงมันก็ข้นแล้ว
อืม ข้าวคั่วพริก
คั่วพริก
แม่ทำใส่พริกไปอะไรไปเรียบร้อยเลยนะพี่บอก ง่ายดีไม่ต้องมาตักตักทันที
อะไรนะ
แม่เลยที่แม่แม่คุยกับกูอ่ะเขาแม่ใส่เข้า ไอ้นั่นอ่ะ
พริก
เออพริกข้าวคั่วลงไปในน้ำไปเลยทีเดียวนะ
แล้วเก็บไว้นานๆไม่เป็นไรเหรอ
ใส่ตู้เย็นสิ เราอย่าเพิ่งใส่ผักสิ อย่าเพิ่งใส่ผัก ถ้าใส่ผักเข้าไปนะมันจะไม่ไม่ได้ผักมันจะทำให้เสีย
อร่อยเพราะขี้มือใช่ไหมแม่
แน่นอนอยู่แล้วเรากินขี้มืออร่อยอยู่แล้ว
แล้วเรื่องสีอะครับสีอย่างนี้ก็ใช้ได้ใช่ไหมครับแม่
สีอะไร
สีน้ำ
สีเดี๋ยวเราเราลงนี่เข้าไปเดี๋ยวมันก็เข้มมันลงพริกป่นกับข้าวคั่วเข้าไปก็เข้มแล้ว ลองชิมดู ไปยัง
โอ้โห
ไปยัง
ใช่ครับ
เป็นไง
ไปแล้ว
นะ
ตั้ง
เทสหน่อย ได้แล้วเหรอ เอ้ยนี่ก็ข้นแล้วนะเนี่ย
ใช่มันไม่ใส่ประตูใช่ไหม
มันก็เปรี้ยวๆนะแม่
เปรี้ยวกับน้ำตาลลงอีกได้ ลงอีกหน่อยนึง
มันยังเปรี้ยวอยู่เลย
อย่างเงี้ย
เรื่องปรุงมึงก็ปรุงอีกทีนึงอ่ะแล้วมาแต่ง
อ่าอ่าแต่แต่
ไม่ใส่
อีกที
พอแต่แต่พอเข้าใจพอเข้าใจอยู่แม่บอกเทคนิคอยู่ว่าต้องต้องมีรสอะไรอะไรสามรสอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้แหละแล้วก็ชิมชิมไป อืม สามรสน่ะ
ตั้งไฟหลังจากปรุงได้รสชาติที่ต้องการเสร็จแล้วก็ตั้งไฟใช่ไหมครับแล้วค่อยมาใส่พริกป่นข้าวคั่วทีหลังครับแม่
ใช่ให้มันเย็นก่อน แล้ว แล้วผักไม่ต้องใส่เลยนะผักเอาหนู
ผักก็ใส่ไว้ตอนจะไปจะให้เขากินใช่ไหมฮะ
ใส่เวลาหนูจะให้เขาอะไรเออ มันจะได้นะมองดูน้ำจิ้มมันจะออกสีมันจะมีเขียวๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเราใส่ไปมันก็ช้ำหมดดิ
อื ม ครับ
พริกป่นข้าวคั่วแม่มีใช่ไหมตอนเนี้ย
อืม
ใส่ไปเลยนะ
เค็มมากกว่านี้ก็ไม่แน่เดี๋ยวมันก็อยู่หมูเราก็มีหมักอยู่แล้ว
ครับผม
มันเดือด
เนื้อเนื้อมะขามใช่ไหมฮะ
เนื้อมะขามถ้าเราต้มไม่เฉยมันก็ได้แต่น้ำมันเราไม่ได้คั่นเอาเนื้อมันออกเลย
ใช่ครับผมก็ว่าเนี่ยมันมันเนี่ยที่เห็นเขาขายแล้วมันข้นๆมันจะข้นอย่างเงี้ยนะครับแม่แล้วผมว่าผมทำทำไมมันไม่ข้นแบบนี้
ตอนนี้ใช่ไหม
พี่ต้นเอากองเอาเนื้อมันออกหมดเลย
ผมไม่รู้อ่ะ
เอาตะแกรงมานั่งกอง
เฮ้ย
ไม่รู้ฮะใส
อันอย่างนี้แหละ
ใสแจ๋วเลย
เอาแต่เอาแต่มะขามออกไม่ต้องกรอง
ถ้าหนูจะต้มน้ำก่อนใช่ไหมหนูต้ม
ครับ
ต้มหมดเลยแหละแล้วมาคั้นเหมือนกันคั้นอย่างนี้แหละเอาแต่กากมันออกงั้นอ่ะ
อืมบีบกาดออกแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าถ้าเออวีกากออกงั้นนะเราก็ก็มาปรุงรสตอนนี้เรามาตั้งไฟใหม่เนี่ยมาเสียเวลาเราคั้นเลย
ครับ
ทีเดียวเลยจบ
อ่าแล้วถ้าเอาไปใช้แล้วก่อนแช่ตู้เย็นต้องมาอุ่นใหม่ป่ะเหมือนแกงป่ะ
ไม่ต้องอุ่นออกมาตั้งได้เลย
ตั้งให้ให้หายเย็นปกติเลยใช่ไหมครับ
ให้มันหายเย็นปกติ
ไม่ใช่หมายถึงเวลาเราไปขายแล้วมันเหลือต้องมาอุ่นก่อนแช่ป่ะ
ไม่ต้องอุ่นอ่ะเข้าตู้เย็นเลยไม่เสียเพราะว่ามันสุกหมดไงมัน
ไม่เสียใช่ไหม
อื
ไม่ใช่ของดิบมันไม่ใช่น้ำเปล่าๆมามาขามนี่เรามันก็สุกอยู่แล้ว
ม
มันก็ไม่มีผลเสีย
ถ้วยขนาดนี้ <coughs> แล้ววันนั้นแม่ทำเยอะขนาดนี้ไหมที่
อ่านี่แหละก็ยังใช้ได้หมู
ที่ถ้วยใหญ่ๆนะ
หมูสี่โลครึ่งยังใช้ไม่หมดเลย
ครับ
อันนั้นคือกิน
น้ำจิ้ม
คอหมูอ่ะ
แหลกเลยนะแบบตักกันเออ
จิ้มแหลกเลยฮะ
ไม่ได้ขายนะ
คอหมูสี่โลครึ่งยังใช้ได้เลย หนูทำใส่นั่นไอ้อย่างเงี้ยไปหาซื้อมา
ครับผม
ให้มันเย็นแล้วค่อยใส่ไปใส่ร้อนๆ ใส่หม้อไว้เย็นแล้วค่อยกรอกใส่
อย่าลืมนะมึงก่อนขายโทรถามมันแล้วไป
อ๋อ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 
เออกูว่ามึงขายไอ้เหี้ยตอนนั้นสามทุ่มยังไม่สี่ทุ่มเลย เกือบสี่ทุ่มใช่ไหมหมด
อืม อืม
อะไร
อ่า
อย่างน้อยอีกสามโลก็น่าจะยังได้
จะเพิ่มจะ เพิ่มเพิ่มของนะครับแม่
อืม มันถ้าลูกค้าเรามาเราก็ค่อยๆเพิ่มไปไง
ครับเพราะเวลาตลาดเนี่ยเหลือผมสามว่าห้าโลมันสามทุ่มกว่ามันมัน
อืม
มันก็แค่หมดนะ
ใครเปิดประตูออกไปข้างนอก
ต้นต้น
ปองบอกลิ้นจี่อ้วน
อืม
อ้วนตรงไหนเนี่ย
ใช่จีว่า
บ้านผมมันถ้าแม่เห็นของตัวที่บ้านผมนะ
เท่านี้อุ้ย
ความยาวเท่ากันนะครับแต่ว่า ความกว้างตัวเนี่ยโอ้โห
จีจี้
ขอเกลือลงอีกนิดนึง อ้วนไม่ดี อ้วนมันเป็นโรคหมาพวกนี้
ตักฟองทิ้งใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนนั้นไม่ใช้มะขามเยอะแค่ไหนวะ
เยอะนะแต่น้ำน้ำ
เยอะก็ใส่น้ำเยอะให้พอประมาณนั่นแหละ
น้ำก็ใส่น้ำเยอะ เออ
ประมาณเอาดิ น้ำ ก็ว่าเราไปขายเขาให้มันได้เท่าไหนก็ประมาณเอานี่
น้ำมะขามหาซื้อตลาดเนี่ยครับโลเท่าไหร่
มะขามเปียกอ่ะ
มะขามเปียก
โลเท่าไหร่ครับแม่
เอาแล้วปกติมึงซื้อที่ไหนอ่ะ
มันมีซื้อเองบ้างในที่บ้านมีอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยว่าถ้าเกิดต้องไปซื้อ
ไม่แพงหรอก
ไปซื้อเอง
ถูกใช่ไหมแม่
มะขามเปียกก็ถูกกว่ามะนาวอีก
ยังถูกเลย
มันรสรสชาติมันมันเหมาะกับจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วมากกว่าด้วยนะ
ใส่ได้เลยเหรอแม่
ใส่ได้เลย
โอ้ดูสีแม่คั่วนี่คือที่แม่บอกว่าคั่ว สีสวยๆนี่ต้องเป็นอย่างนี้พอตำมันเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่มันจะออกเหลือง จะเอามันไหม้มันจะขม
มันเราต้องเอาอย่างนิดนึงของเราขาว
ใช่ ยังคั่วยังขาวแม่บอก
อย่าให้ขาวมาก
แม่บอกใช้ข้าวข้าว
ให้เหลืองเหลืองข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าด้วยนะถ้าเป็นข้าวข้าวเหนียวมันพอใส่ลงไปมันจะอืด
อืม
ใช่ใช่
แต่พริกหอมอ่ะ พริกนี่แม่พริกอะไรอ่ะ
เอาพริกป่นดิ
หมาซื้อตลาดหรือทำเองเนี่ย
ซื้อตลาดมาพริกแม่ขอเนหมดแล้ว
ก็ที่ตอนนั้นเราใช้ข้าวจานแล้วมันไม่มีอะ
ก็แต่ถ้าเราสังเกตดีๆที่เราใส่อยู่อ่ะมันจะอืดจะเหนียว
แล้ววันนั้นแม่ทำอย่างนี้เลยไหมร้อนๆอย่างนี้เลยป่ะ
มันจะอืดข้าวข้าวข้าวเหนียวอ่ะ
อย่างนี้สิ
ที่เทใส่ถ้วยอะนะ
เออเทใส่แล้วทิ้งไว้ให้มันแห้งแล้วค่อยไปเอาต้นหอมมาใส่ ให้มันเย็นก่อน
คือก็คือถ้าจะเสิร์ฟก็คือนั่นแหละพร้อม
จะได้ไม่ช้ำ
ต้นหอมใส่ผักชีลงไป
อืม
เป็นต้นหอมใบใบผักชีฝรั่งอย่างนั้นได้ไหมแม่
ง่ายด้วย
ใช่ผักชีฝรั่ง ผักชีผักชีฝรั่งต้นหอมไหนได้หมด
หืมลืม แม่มีหมูไหมเนี่ย
ไม่มีอย่าไปซื้อมา
มึงอยากทำน้ำตกไหมจะไปซื้อ
กินไหม
มาทำดูเลย
เดี๋ยวก่อน
กินไหม
เหรอ
เดี๋ยวมาเลยก็ได้
ล่ะเย็นนี้กินไหม
มาเดี๋ยวมันกลับแล้วมันต้องไปเอาชื่อ
อ๋อ
ไปไปวัดนะแม่เพราะงั้น
จะบวชไง
อ๋อหนูจะบวชใช่ไหม
ผมจะ
เดี๋ยวพาไปงานบวช
ใช่ครับ
เอาอันนี้ไปเลยนะแม่ทำให้เนี่ยเอาไปเลย
อืม
ครับผม
เดี๋ยวหาถุงใส่
ถุงมีอยู่แล้วนี่
ไปกี่โมงอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
รอให้มันเย็นสักนิดหนึ่งหน่อยเดี๋ยวใส่ถุงไป
ได้ครับแม่ วันนี้พระที่วัดเขานัดไปเอาฉายาครับ
อ๋อชื่อใช่ไหม
ครับผม
หอมอ่ะ เนาะหอม
ของหนูน่ะจะหอมกว่าข้าวคั่ว ของแม่นี่แม่ซื้อมานะนะข้าวคั่วมันน้ำมันหมด
เนาะ
อ๋อนี่เขาคั่วซื้อแม่ไม่ได้ไม่ได้
เออของหนูจะหอมกว่านี้อีก
แม่บอกว่าไอ้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบมะกรูดใส่ทีหลังนะเพราะมันจะ
อืม
ครับแม่
ต่อก่อน
อืม
ได้ไหม
นี่มาลองชิม
อืม
เดี๋ยวมันเย็นมันจะอร่อยกว่านี้อีกมันยังร้อนอยู่ โอไหม
อืม
อ่ะเอาไปเลยว่ะ จบ
มันเข้มข้นอ่ะ
อืม
อืม
อืม <laughs> เข้มข้นนะ
ดูของกูสิ
<laughs>
เห็นไหม
นี่ล่ะ ไป
เนี่ยแหละเหนียวเหนียวอย่างนี้เลยครับแม่เนี่ยที่ผมถาม
อืม
ถ้าแห้งแล้วจะเหนียวกว่านี้อีกเว้ย
เออ
เนี่ยมันจะอืดขึ้นมาอีก
อันนี้ข้าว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 คั่วใช้ข้าวเจ้าเหรอคะแม่
พระเจ้า
แล้วเราไปลง
ถ้าเป็นข้าวเหนียวเนี่ยมันจะมันมันข้าวเหนียวก็ดูอยู่แล้วมันจะอืดมันจะพองขึ้นเยอะ
มันอืด ใช่ แล้วมันไปนองก้นอ่ะแม่
เออ
อันนี้ก็นองก้นเหมือนกัน
เวลาไปใส่ถุงที่วัด
อันนี้ก็นองไม่เป็นไรเวลา
แต่ว่า